สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างห้องย่อยของ Open Chat กันนะครับ ที่ผ่านมาเราเคยสร้างห้องหลักของ Open Chat แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างห้องย่อยของ Open Chat กันนะครับ เข้าไปที่ Open Chat หลักนะครับ ห้องหลัก เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ แชทนะครับอ่าแชท แล้วก็จะเห็นว่ามันมีห้องแชทที่ผมสร้างไว้แล้วเห็นไหมฮะ ห้องหลักเนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีเอ่อหลังบ้านเขียวๆนี่เป็นห้องหลักนะครับ วิธีที่จะสร้างห้อง แชทก็คือ เราก็กดที่เครื่องหมายบวกด้านบนขวามือนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อนะอืม ห้อง ขาย ของ ฟรีอ่าเพราะว่าเราเราให้สร้างเป็นห้องขายของฟรีนะครับอ่าแล้วก็กดเสร็จสิ้น อืม แล้วดูว่าอยู่ไหม อ่าจะเห็นว่าห้องขายของฟรีก็เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมฮะคือการสร้างห้องย่อยเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้าเราโพสต์ทุกอย่างเนี่ยเข้าไปในห้องหลักเนี่ยมันก็จะแน่นเต็มไปหมดถูกไหมฮะนี่เราก็แยกเป็นย่อยๆไป อย่างเช่นอยากขายของฟรีก็ไปโพสต์ที่ห้องขายของ แล้วก็หรือว่าห้องสมัครเนี่ยก็เป็นเอ่อเอกสารเกี่ยวกับการสมัคร ห้องรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพที่ใช้สำหรับการเอ่อ การแสดงต่างๆ หรือว่าสินค้าต่างๆ ที่เป็นรูปภาพนะครับอ่า เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในการที่จะใช้ห้องย่อยนี้นะครับโอเคนะครับ